ครับก็อาจจะก่อนอื่นเลยเนี่ยจะเรียนว่าจริงๆสสวเนี่ยเป็นหน่วยงานด้านนโยบายเรื่องการส่งเสริม SME นะครับก็ SME ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3.2 ล้านราย ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า SME เนี่ยมีจำนวนมากนะครับแล้วก็นอกเหนือจากจำนวนมากแล้วเนี่ยก็มีความหลากหลายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะทำเรื่องการส่งเสริม SME เนี่ยแล้วเราก็จะขับเคลื่อนให้การส่งเสริม SME เนี่ยไปสู่การปฏิบัติ ก็คือช่วย SME ได้อย่างแท้จริงนะครับ ก็จะต้องมีภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราถึงชอบพูดคำคำหนึ่งที่พูดกันบ่อยมากเลยก็คือคำว่าบูรณาการนะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าคำว่าบูรณาการเนี่ยมันมีความลึกซึ้งนะครับ ก็คือว่าไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราเชื่อมโยงการทำงานร่วมกับทุกๆภาคส่วนนะครับ แต่ว่าเราต้องมีจังหวะในการที่จะเชื่อมโยง หรือว่าร้อยเรียงเรื่องของการส่งเสริม SME เข้าด้วยกันในแต่ละภาคส่วนด้วยนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่เชื่อมอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแง่มุมของการขับเคลื่อนการส่งเสริม SME เนี่ยภาครัฐเองเนี่ยมีทรัพยากรจำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ หรือว่าเรื่องของกำลังบุคลากรนะครับ เรื่องของกลไกต่างๆ การที่เข้าไปร่วมกับภาคการศึกษานะครับ หรือว่าภาคเอกชนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้การส่งเสริม SME เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่า เล่าให้ฟังง่ายๆครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการเข้าร่วมกับภาคเอกชนเนี่ย ภาคเอกชนเนี่ยต้องบอกว่ารู้จัก SME เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็พูดภาษาเดียวกันนะครับ เขาก็สามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็คล้ายๆว่า ร่วมกันในการขับเคลื่อนได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีพลังเนี่ยที่มาก อาจจะมากไปกว่าภาครัฐด้วยซ้ำไปนะครับ ในขณะเดียวกันสถาบันการศึกษาก็เช่นเดียวกันนะครับ สถาบันการศึกษาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหน่วยที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ ก็สามารถที่จะ เข้าไปมีส่วนช่วยสนับสนุน SME เนี่ยในพื้นที่ต่างๆได้นะครับ ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกระจายการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการส่งเสริม SME เนี่ยให้เกิดความทั่วถึงได้นะครับ ทีนี้คำถามที่2นะครับกลับมาถามว่าแล้วมุมมองต่อสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสสวเนี่ยมีการศึกษาเรื่องของการใช้สถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการส่งเสริม SME โดยเฉพาะในพื้นที่ภูมิภาคนะครับ ต้องบอกเลยว่าเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของสถาบันการศึกษาในฐานะที่เป็นหน่วยที่มีความพร้อมทั้งในแง่มุมของพื้นที่ ในแง่มุมของทรัพยากรนะครับ เรื่องของการวิจัยและพัฒนาต่างๆนะครับ เรื่องของบุคลากรด้วยนะครับ ประการหนึ่งเลยก็คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทของสถาบันการศึกษาที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการ สร้างและพัฒนาความเป็นผู้ประกอบการนะครับ เพราะว่า SME เองเนี่ยปัจจัยความสำเร็จประการหนึ่งแล้วก็เป็นประการสำคัญที่สุดก็คือว่าผู้ประกอบการเนี่ยต้องมีความเป็นผู้ประกอบการค่อนข้างสูง ก็คือเล็งเห็นถึงปัจจัยเสี่ยง เล็งเห็นถึงโอกาสนะครับ แล้วก็สามารถตัดสินใจในการที่จะ บริหารธุรกิจไปได้ภายใต้ทรัพยากรที่ตัวเองมีนะครับ